เจ็บๆหนักๆเลย แล้วสกายเลอร์เจาะแล้วส่งเองเลย
โอ้โห โดนสกายเลอร์
โมชิทำเองกินเองเหมือนกันนะแค่2ฮะต่อที่3ไม่ได้ แล้วสุดท้ายคนนี้น่าจะโดนปิดงานแล้วตรงสต็อป
อ๋อ สี่
3-2ครับต่อเกือบตายแล้วโดนสวนมาตรงนี้แต่ว่ากลายเป็นดิวที่ยิงตรงนี้ต่อเนื่องนะในการที่จะมีระเบิดโซนเหลือ2-1นะเหลือดิวคนสุดท้ายดิวยังค้ำอยู่แล้วดิวเจอใครไม่เจอไปเจอ
โอ้ยสวย เอาสองโอ้โห
คู่นี้มันมากครับตัดดิวได้ครับตัวโมชิแล้วกอดคูดแล้วโมชิอ้อมมาในจังหวะที่เขากำลัง
เฮ้ยโมชิ
สวยเหลือคนเดียว
พุชอยู่แบบนี้แต่ว่าสวนกลับมาได้กอดคูดล่วงลงไปแต่ว่าโมชิเอาให้หรือเปล่าไม่ทันครับเจอสต็อปที่เลือดเต็มๆตามมาปิดครับ
สวยขึ้นน้ำก่อน สี่เกมสี่เกม
ก็ต้องมานะครับเพราะว่าใช่ครับดิวตัดมา1โจนาตัดมา1เหมือนกันนะแล้วเหลือตอนนี้อีวอนเหลือแค่ 2แต่ว่าอีวอนเหลือแค่1แล้วถ้าวัดกันเดี๋ยวเกตไฮเอาให้อยู่แล้วสุดท้ายไม่ไหว
สวย เหลือคนเดียว หกหก หกหกมาดิ
วัดกัน 6-6 2 รอบติด
มัน
กิจกรรมดีๆ ล็อกเล่นเปรางวัลนะเพียง login ภายในวันที่6ถึง7นะครับ รับไปเลยบัตรคาบแลนด์1ใบ และเล่นเพียง 4 แมตช์เท่านั้น รับไปเลยชุดแชมป์โลก 2022 นะครับแอคแท็กออลของเรานะครับผมรับไปเลยฟรีๆ 1 ตัว ร้านค้าโมโค ตอนเปิดคลังแสงแหล่งอาวุธ การันตี skin ใหม่ 2 skin เริ่มกิจกรรมวันที่ 3 สิงหาถึงวันที่ 9 สิงหาคม เลือกไอเทมที่ผู้เล่นต้องการทั้งหมด 2 ชิ้น มีทั้งหมด 2 ประเภท ประเภทรางวัลใหญ่ และประเภทรางวัลพิเศษ มีแต่ skin สุด rare เติมครบรับเลย skin บิ๊กฟุตและปังต่อฉลอง 5 ปีนะครับ เติมครบ 199 เพชรบิ๊กฟุตทะลุ 5 ปีรับไปเลยฟรีๆ 1 คัน ปังต่อมันโคตรจะปัง เติมครบ 399 เพชรรับไปเลยฮะ ดาบ skin สุดเท่และที่สำคัญถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วย กิจกรรมเริ่มวันที่ 3 สิงหาคมถึง 5 สิงหาคมนี้เท่านั้น พร้อมแพ็คแฟชั่นเมื่อเติมครบ 1 เพชรรับไปเลยน้องไอริสตัวละครใหม่ 1 ตัวมูลค่า 299 เพชรนะครับ มาพร้อมกับความสามารถพิเศษ แสดงตำแหน่งศัตรูในระยะ 7 เมตรของ ice wall สามารถยิงทะลุ ice wall เพื่อสร้างความเสียหายได้ กิจกรรมเริ่มวันที่ 5 สิงหาคมถึงวันที่ 27 สิงหาคมนี้เท่านั้น ไฮไลท์สิงหาคมล่าไอเทมกล่องโทเค็นสุดนักแข่งและหัวดาเมจสุดเท่นะฮะ เพียงสะสมโทเค็นแลกรับไปฟรีๆกันได้เลย กิจกรรมเริ่มวันที่ 5 สิงหาคมถึงวันที่ 11 สิงหาคม กางเกงปีกแดงกลับมาแล้วนะครับ มาพร้อมกับไอเทมปีกนกแดงใหม่ มีการันตีแน่นอน วันที่ 6 สิงหาคมถึงวันที่ 8 สิงหาคมนี้เท่านั้น กิจกรรมเติมครบรับเป๋าวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 สิงหาคม เพียงแค่เติม 499 เพชรรับกระเป๋าฉลอง 5 ปีกันไปเลยฟรีๆ
อีโวฟินิกไป
กลับบ้านเก่าเลยนะ
กับนิกมากาแล็กซี่เจอกันรอบนี้
กับหนุ่มการเลย
ครับผม
จริงตอนนั้นที่ไปจังหวะบ้านเกิดคุณไบร์ทเขาขายอาหารตามสั่งคุยเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ต้องตัดข้าวตัดน้ำพี่นโมก่อน
ทำไมอ่ะ
เขาเนอร์ใส่
ถ้าปล่อยให้โลตัสฟาร์มนะบอกเลยเราเล่นยากมาก
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นสำเนียงเป็นเอกลักษณ์
เป็นแบบสำเนียงท้องถิ่น
late game โลตัสตึงจัดเลย
คนเราเนี่ยเอกลักษณ์เป็นแบบไหนให้เป็นแบบนั้นไปดีแล้วนะ
จริงอะรักษาตัวตนตัวเองไว้
อีวอน เปรียบเสมือนโลตัส
ถือว่าเป็นเสน่ห์
ส่วน
นะอีโวฟินิกกับนิมากาแล็กซี่
NGX เนี่ย
งั้น
ดากอน
นะคู่นี้ครับผมเนอร์
คุณเนอร์นะ
<laughs> หลายคนอาจจะงง
ก็เลยผมสบายแล้วถ้าเนอร์ผม
<laughs> ผมติดไง
เฮ้ย
<laughs> อุ้ยแล้วโจนาโดนเปิดก่อนแบบนี้เดียวเอาให้
เฮีย
M500 ยิงใส่เข้าไปอ่ะ
ชอบเลย
สบายเลยถ้าอย่างนี้มันไม่ต้องแบบไม่ต้องดัดไม่ต้องขัดขืนอะไรไง
อันนี้ สำเนียงเด็กบ้านโป่ง
แล้วสต็อปจะเข้าไปยิงต่อสวนกลับมาตรงนี้คาราเมลตาประชิดอยู่กำระเบิดงางตรงนี้แต่ว่ามันยังไม่ได้ป่าดิคาราเมลฟิลก็อตเข้ามาเจอทางด้านกอตคูด
อย่าหัว
โดนไปก่อนแต่ทางด้านปืนกู้สวนชนมีไม่ทันนะฟิลก็อตเก็บได้น็อกกอตคูดไป
โดนเฮ้ย มา
เฮ้ย
แล้วเข้ามาเคียวสับสต็อปตรงนี้สต็อปสับได้ถึงแม้ว่าตัวเองเกือบจะน็อกเหมือนกันแล้วกำลังจะเบรกพิทอราวได้ด้วยนิมากาแล็กซี่อ่ะ
เอาเฉยเลยฮะนิกมากาแล็กซี่แล้วดูสต็อปไล่ฟันแบบ
โอ้โห
เกี่ยวข้าวเกี่ยวเลย
ใช่ครับ
ถามจริงเนี่ยฮะแล้ววินตรงนี้ยังรักษาไม่ได้
พี่ต้องเฮ้ย โอ้โหเกือบ
pistol round อะ
แต้มแรกมาแล้ว
ใช่ฮะ
โอ้ยพวกเขามาดีตั้งแต่ในเกม2รวมถึงเกม3นะ
เนาะ
ชนะใน pistol round ไปได้ครับ
ใน2เกมที่ผ่านมาไม่สามารถเบรกทางด้านพิทอราวอีโวฟินิกได้แต่ว่าในเกมนี้เบรกได้ครับนิกมากาแล็กซี่จะไปชิง
โอ้ยตื่นเต้น อีก 6เกม อีก6 เกมน้อง
เฮ้ยถามจริง comeback เหรอ แต่มันเพิ่งแค่เกมเดียวครับแฟนๆของ EVOS Phoenix ตอนนี้ก็ลั่นเต็มแชทเลยฮะ
ครับ ให้กำลังใจให้กำลัง ใจ
Let's go Let's go ครับ
สต็อปเมื่อกี้ฟันเป็นฆาตกรเลยอะ
อ่ะพิมพ์กันมาหน่อยแล้วกดถูกใจให้หน่อยแล้วให้กำลังใจทั้งสองทีมเลยอ่ะ
แบบให้ฟันแบบเหมือนคนขายเนื้อ
อีกคนหนึ่งยิง
จริงๆพี่ก็รู้จักพี่นโมพี่ก็
สับไปเรื่อยแต่ด้วยความที่มันเป็น pistol round ด้วยนะครับแล้วก็ไม่
แต่พี่อาจจะ เอ็นมาทางนิกมาหน่อยว่าพี่เป็นโค้ช
ไม่ได้
ได้ซื้อ M500 มาก็เป็นปืนคู่แล้วมันไม่ทัน
แต่ก็เชียร์ทั้งคู่ครับเพราะมันตึงทั้งคู่เลย
ระยะประชิดก็ไล่เหลาไล่ฟันกันไปโอ้คาราเมลโดนเปิดไปก่อนนะครับ
ตึงทั้งคู่เลย
ครับ
คิงฟิชเชอร์หรือเปล่า
โห มูชิให้ไปดอกหนึ่ง
เป็นตัวของฟาร์มัสครับ
มีแค่มูชิคนเดียวที่ฟอร์ฟามัสมานะครับ
ดิว ระยะนั้นดิววิ่งรอกระสุนสุดๆส่วนตัวของเกตฮะยิงได้ไปนิดหน่อยครับทำ
อุ้ยขนลุกว่ะ
damage ตรงนี้ยังไม่ถึงกับเจ็บเท่าไหร่
เกตนี่น่าจะเป็นไม่ปืนคู่ก็ดีอีเกิลนะครับ
ใช่ครับลูกซองด้วยครับ
คือไม่ได้ดูการแข่งแบบ
ถนัดครับตัวเกตไฮจังหวะไต่ไอวอลสวยจริงนะคือเป็นคนที่เก่งจริงๆแต่ว่า
รู้สึกตื่นเต้นกับขนลุกอย่างนี้มาก่อนมานานแล้ว
มันพลาดแค่ damage แบบ
คือเมื่อก่อนจะ
ใช่ครับ
นิดเดียวครับ
ขนลุกตื่นเต้นอย่างนี้คือไปเชียร์หน้าเวทีนะเมื่อก่อนที่แข่
ผมว่า แฟนๆเขาก็รู้สึกเสียดายในช็อตนั้นเหมือนกันนะครับถ้าเก็บไว้ให้เล่น2 นะผมว่าโจนาก็จะเล่นง่ายขึ้น
งออฟไลน์ที่หน้าเวทีมีคนเยอะแยะมากมายตอนนั้นเนี่ยรู้สึกขนลุกตื่นเต้นมาก
แล้วทีมงานจับภาพเราคือจับทันด้วยเก่งมาก
ละเอียดใช่
นี่เพิ่งรู้สึกเดี๋ยวความรู้สึก
ละเอียดมาก
ทีมงานกว่า 300ชีวิตนะตอนนี้
เดิมๆกลับมาแล้วเนี่ย ดู
ครับผม300ชีวิตเลยเหรอ
คู่นี้เล่นกันอ่ะ
คอมมีกันอยู่แค่ 4-5 เครื่องนะ
<laughs> เกิน100ไง
ทีมงานมีประมาณ4คน นะฮะแต่ใช้คอมกันโหเต็มกราฟเลย
ใช่ใช้กันคุ้มค่าฮะ
เราตัวนี้น็อกไปก่อนครับนาโมชิเปิดฟิลก็อตได้ครับเอาเลยฮะถึงแม้ว่าจะโดนแบบพิทอลราวไปแต่ว่ารอบนี้ได้เปิดน็อกดาวน์ก่อนในราวที่
โอ้โหโมชิให้หัว
โอ้โหระเบิด
2ครับ
โดนสองเลย
ตามมาด้วยสโตกอนคูดวินนี้ต้องมาฟอร์มเริ่มมาเหมือนกันแล้วคาราเมลน่าจะชุบต่อไม่ได้เจ้านะไปได้ตัวสต็อปมาด้วยแบบนี้เหลือแค่ดิวคนเดียวในเกมที่ เลือกมาเป็นดีเกิลแล้วฟอสมา1คนจากตัวโมชิถือว่าตอบโจทย์นะ
โอ้โหดูดิเกมพลิกเลยดูโมชิให้หัวนี่คือเกมพลิกเลย
เหลือดิวคนเดียวเลยครับนิกมากาแล็กซี่ครับ
โอ้มอบครับ
โอ้โหแล้ววงบีบมาแบบนี้มอบวงไปเลยครับ
หนึ่ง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 
ใช่ฮะดิวไม่น่าจะยอมให้ฝั่งตรงข้ามได้คิวแน่นอนเพราะในเรื่องของการเงินน่าจะมีผลกับ1สกอร์ตรงนี้อยู่แล้วฮะปล่อยไปฮะ
โอ้ยผัดกันขึ้นแล้วคนละแต้ม
มาถึงราวที่3ซึ่งเป็นราวที่เท่ากันแล้วครับในเรื่องของการเงินใกล้เคียงกันมากๆครับ
จุดนี้ฮะแผนที่ที่เขื่อนนะมาวัดกันที่หน้าเขื่อน
ปีนี้แบบใหญ่ตึงมันแน่นอนซีซั่นนี้
แต่ว่าตัวของนิมากาแล็กซี่ยังซื้อเป็น loser buy อยู่นะวอลฟินิกครับ sniper มาแล้วด้วย1กระบอกครับโมชิ
ไม่ได้ดูการแข่งที่สนุกขนาดนี้มานานแล้ว
แล้วก็เคียวของเกตไฮครับ
อ้อมไปนะครับกอดคูดฉีกเนี่ยน่าจะกอดคูดน่าจะวิ่งยาวนะครับ เนี่ยแมปไปแล้วครับวิ่งยาวไปนู่นแล้วแต่ว่าวิ่งต่อตรงนั้นไม่ได้น่าจะอยู่ที่ตรงกลางแล้วมีคนวิ่งเข้ามาฉีกโจนะโดนระเบิดหรือเปล่า
เอ้าโทษนะโอ้โหเกือบโดนระเบิด
อุ้ยยังดีที่ถอยออกมาได้อะ
เอฟเฟกต์ไวครับ
ฟิลกอตกำระเบิดอยู่ด้วยฮะส่วนเกตไฮ ไปต่อไม่ได้ฮะ
โอ้ย
ระเบิดลูกนี้ไม่ถึงระยะ
ใช่ครับแล้วกลายเป็นนิมากาแล็กซี่เป็นคนที่ยึดโกดังตรงกลางได้นะครับ
โอ้โหแต่ระเบิด
แต่เกตไฮระเบิดใส่คาราเมลอีกแล้ว
นี่ไงฮะโมชิกำอยู่เหมือนกันกำอยู่ใส่ฟิลกอตโอ้ฟิลกอตโดนไปครึ่งหลอดเกือบตายแล้วโดนสวนมาตรงนี้แต่ว่ากลายเป็นดิวที่ยิงตรงนี้ต่อเนื่องนะในการที่จะมีระเบิดโซนเข้ามาเกตไฮไปได้มาแล้วเก็บตกคาราเมลไปกับระเบิดดอกแรกแล้วก็คูตามมาอีกหนึ่งเก็บฟิลกอตไปเหลือแค่2คนสต็อปกับดิวเท่านั้นเองฮะอีโวจะเหลือเยอะกว่าและอีโวโดนซ้อนมาตรงนี้โดนไปถึง 2คนกลายเป็นเหลือ2-1ฮะเหลือดิวคนสุดท้ายดิวยังค้ำอยู่แล้วดิวเจอใครไม่เจอไปเจอกับเกตไฮในช่วงเวลา
อุ้ย อุ้ยสวย เอาเราเสียสองโอ้โห สวย สอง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  เอาสองโอ้โห
top form triple kill อะ
ถ้าชนกันตรงๆน่าจะไม่มีใครสู้เกนไฮได้นะในแง่ของ
เราไปเสียซ้ายไวไง พอเสียซ้ายไวปุ๊บเขามาเติมทันไง
1-1 ครับตอนนี้ top form มากแต่ไม่ใช่ว่าดิวไม่เก่งดิวเก่งมากนะเมื่อสักครู่นี้ทางด้านนิงมากาแล็กซี่ดิวคือศูนย์กลางเลยนะครับในการปาระเบิดหรือว่าเปิด damage ยิงน็อกยิงคืนหรือว่าปิด
อ่ะเกมนี้เหมือนจะได้เล่นสไนทั้งคู่นะโมชิก็สไนดิวก็สไนละ
damage ให้เนี่ยดิวจะเป็นคนจัดการหมดเลยนะครับ แต่ว่าเกนไฮคือถ้าเกิดเกนไฮวิ่งปรี
มาดูว่า
เฮ้ยแต่โมชิก็ไม่เล่นสไนเหรอ
เข้ามาก็คือ จบแล้วครับ
ใช่ฮะคือถ้าเอาไม่ลงก็คือเหมือนจะใส่สกอร์ได้เหมือนกันนะฮะ
โมชิไม่ซื้อสไนว่ะ
ใช่ครับ
เพราะยิงเนี่ยเกมนึงไม่ต่ำกว่า 1ฮะอย่างน้อยมี1มี 2 แน่ๆฮะ
โมชิเป็นฟาร์มัสกับปืนใหม่นะ
คือต้องน็อกเกตไฮได้ก่อนที่เกตไฮจะเข้าระยะได้คือถ้าเกิดเกตไฮเข้าระยะได้เป็นระยะเขาก็เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับ โมชิมาเป็นคิงฟิชเชอร์นะครับแต่ว่าดิวมาเป็น
คมมาก
โอ้ยเล่นไวเลยว่ะ
AWM ครับ
ครับ
นิกมา
ขยับมาตรงนี้แล้วดิ
โอ้โห
โอ้ย
วโอ้โห กอดคู
เล่นไวเลย
นี่ฮะ
วิ่งไม่ถึงระยะแล้วอีกหนึ่งได้ครึ่งหลอดไปสำหรับตรงเกตไฮแล้วไวมากฮะหลบได้แล้วโดนช้าตรงนี้เรียบร้อยเลยไป2เพราะพยายามไปชุบเพื่อนไม่มีโคโนด้วยฮะ
เอ้า เอาสวยเล่นไวครับ เฮ้ย เหลือโมชิคนเดียว
น่าจะติด cooldown มาจากเกมที่แล้วแล้ว win นี้ play ไวมากน่าจะ 2-2นี่มากกาแล็กซี่ครับ
โอ้ถมไวเถอะไวอุ้ยตัดสินใจฉลาดมากแก้เกมฉลาดมาก
จังหวะไปตัดที่บันไดอะไรครับนี่ปลานี้นะไม่ได้ปลาระเบิด เอาปืนเคาะไปก่อนดีกว่าแต่มันดันแม่นไง
ผัดกันขึ้นคนละแต้ม
จริง
บอกแล้วว่าดิวก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พัฒนาขึ้นเยอะนะครับดิวก็โดดเด่นมากในทัวร์นั้นนะ
ใช่อะเพิ่มความหวานไปด้วย
เพิ่มความหวาน
แต่เขาไม่ได้ตั้ง
แล้ว
มาแบบ
ตัวด้วยแหละนึกว่าเรามาเล่น
ระเบิดตามมาโมชิจ่าย
โหแล้ว
เล่นแบบเล่น
2ไอ
ดูดิว
ช้ากันโอ้โ
วอลเฮ้ย
ตามมาซ้ำ
ห
เขา
เองนะ
ขอวัดเลยนะเนี่ย เอ้ย
เฮ้ยโดนเม็ดนึง
จังหวะนี้อ้าวเคาะ
โอ้โอ้
ไอเดียวไอเดียว
พลาด
ไม่เถียงเลยแต่ว่าต้องเรียกเพื่อน
จังหวะพลาดโอ้
โอ้โห
โอ้ย
โห
ระยะประชิด
คือมั่นใจ
เอาหนักอ่ะ
ใน sniper ตัวเองนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยปืนของตัวโมชิมันไม่ใช่
ความมั่นใจมาละ
sniper ไง
เอาเฮ้ย 2-2
ใช่ครับ ผมว่ามันเป็น play สำคัญเหมือนกันนะครับในเรื่องของการเอา sniper มาดวลกันเพราะเป็นตำแหน่งที่
โอ้ย นึกว่ารอบชิง
แล้วสะบัดมือไวมากครับเมื่อสักครู่เนี่ยตอนแรกยิงพลาดหนึ่งนัดนะรอจังหวะ reload แล้วสับอีกทีหนึ่งครับ
เฮ้ยแต่เกมนี้ไวไม่ได้นะน้อง
คมจัดนะ
เกมนี้ไวนี่โดนนะ
ตัดก็พอ
แต่ไม่รู้ว่า damage ครบไหมนะครับ
ใช่ครับอีโวต้องปลดล็อกหลังจากที่ชนะ2
โมชิไม่ซื้อสไน
win ติดให้ได้ก่อนนะเพราะว่ายังไม่ขึ้นเกม3เลยนะแบบพอ1-2ได้ปุ๊บก็หยุด1-2ได้ปุ๊บหยุดตลอดครับ
ใช่
เงินน่าจะไม่พอ
ใครจะไปคิดนะเกมแรกนี่วอลฟินิกชนะ 7-0 นะครับ
7-0เลยใช่อะ
แต่สนุกคู่นี้ดวลสนุกมากแล้วโมชิเอาดิวก่อนแล้วคราวนี้ธนาฟิกอตปาระเบิดสวนธนาโจนามาน็อกเข้าไป
โอ้โหดิวโดนระเบิดว่ะ เอาได้คืนได้คืนเหมือนกัน
1-1 ครับแต่ว่าสต็อปไม่ปล่อยหรือเปล่าครับเข้ามาตัดของโจนาได้ดิวมีโอกาสจะถูกชุบขึ้นมาอยู่ครับเกนไฮก็โดนหนักเหมือนกัน
สวย 3-3 3-3 3-3
เกือบล่วงไปครับคราวนี้คาราเมลไม่โดนตัดเป็นคนแรกแล้วครับ
ดิวครึ่งหลอดแล้วฮะระเบิดโซนมายังติดโคโนอยู่เกตไฮกำลังจะตายแล้วเกตไฮอยู่โดนลุมโดนทั้งฟิลโดนทั้งจังหวะตรงนี้ลุม
อุ้ย
สวย
กันมาแล้วเกตไฮโดนหรือเปล่าฮะโอ้ยังไม่ตายฮะ
3-2 3-2
ฟิลก็ล่วงครับ
แต่ว่าสุดท้ายก็น็อกอยู่ดีฮะแล้วก็คูดเหลือคนเดียวหรือเปล่าฮะอ้อมมาตรงนี้จะมีโมชิซ้อนมาอีกหนึ่ง
3-2 ใจเย็นน้องใจเย็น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  เม ลรอเพื่อนเมล
มันเล่นตำแหน่งเดียวใกล้ๆกับตัวของเกตไฮมีเสี่ยงมากครับในตำแหน่งตรงนี้
2-2 แล้วนะ 2-2นะฮะตอนนี้ครับ
เมลใจเย็น
โมชิสวยครับ
โอ้คู่นี้มันมากครับตัดดิวได้ครับตัวโมชิแล้วกอดพุทแล้วโมชิอ้อมมาในจังหวะที่เขากำลัง
เฮ้ยโมชิ
สวยเหลือคนเดียว
ชุบอยู่แบบนี้แต่ว่าสวนกลับมาได้กอดพุทล่วงลงไปแต่ว่าโมชิเอาให้หรือเปล่าไม่ทันครับเจอสต็อปที่เลือดเต็มๆตามมาปิดครับ
สวยขึ้นน้ำก่อน 4เกม 4 เกม
ก็ต้องมานะครับเพราะว่าตัวของกอนคูดเองก็น่าจะแจ้งตำแหน่งแล้วเพราะมีคนชุบกันอยู่อะเลือกที่จะออกมายิงสวนตรงนี้แต่ว่าปิดไม่ลงอะ
หายใจเข้า
ชุดนี้ลงตัวนะทั้ง 2ทีมเลยนะครับทาง
หายใจออก
ใช่
นี้มากกาแล็กซี่แล้วก็อีโวฟินิกในเรื่องของ
ไหว
line up
เอาให้ไหวน้อง
ผมลืมภาพเกมแรกไปเลยนะที่มันจบแบบ 7-0อะ 2เกมที่ผ่านมามันสูสีมากอะเกมนี้ก็ยังมีความสูสีมากๆอยู่เหมือนกัน
เราสู้พอสู้ได้
อันนี้ต้องชมในเรื่องหลังบ้านเขาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าชนะจะไปจุ๊บ
ในเรื่องของการให้กำลังใจในเรื่องของการแบบปลุกใจสมาชิกทีมกลับมานะครับ
ให้เมลสักที
ทีมโค้ชทีมหลังบ้านฮะ
ได้เลย
ถูกต้องครับก็ให้เครดิตกันทั้ง2ทีมนะตอนนี้นะครับหลายๆทีมก็เริ่มมีโค้ชเริ่มมีระบบหลังบ้านที่ดีขึ้นนะครับก็เป็นอีสปอร์ตที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น
ใช่ฮะมาไหลกันต่อดิวฉีกมาเล่นคนเดียวครั้งหนึ่งกับตัวของ AWM มีโอกาสปาดโมชิได้ก่อนแล้วดิวได้เช็คก่อนหรือเปล่าซ้ายมือใกล้ๆแล้วโมชิขยับมาแล้วฮะ
ผัดกันขึ้นผัดกันขึ้นคนละแต้มตอนนี้
โอ้วิ่งไม่ได้วิ่งต่อนะฮะก็ไม่ประมาทที่จะถูกตัดหรือว่าตัดฝั่งเขาไปก่อนนะครับ
ครับสต็อปเกือบตายครับสต็อปนี่เป็นคนที่เก็บ kill ได้เยอะสุดนะตอนนี้นะครับเก็บไป4 kill ครับด้วยความที่ตัวเองเป็นตัว roam ด้วยคอยวิ่งซ้ำนะครับหลังจากที่สมาชิกในทีมเนี่ยต่อ
ต้องทำหัว
damage ไว้ได้
ต้องกุมมือบนหัวอย่างเงี้ย
มาแล้วฮะชิดบ้านกันแล้วฮะแล้วโมชิเกมนี้ไม่ต้องถือ snipe ฮะพร้อมกับ UMP และไอวอลปิดตัวเองไปตรงนี้ไม่ขึ้นต่อไม่ได้ฮะ
ใช่ครับสุดท้ายก็ต้องเคลียร์
ต้องเจาะไปเอง โอ้โหคอร์สคู่ฮะ
กลายเป็นขยับโมชิมาเล่นแนวหน้าเหรอครับ
ใช่ครับ2-3ครับ
เพราะฝั่งนี้มากาเล็กซี่นี่รับมือได้แล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าต้องเปลี่ยนแผนการเล่นกันเล็กน้อยครับอีโวฟินิก
ท่านั่งไม่ดีเลยดูดิเขาเอาขาขึ้นมาตรงหัวเข่าด้วยครับ
ครับผมไม่นี่ชุดเขา
อ๋อชุดนะ
ชุดเป็นชุดขี่ไดโนเสาร์อุ้ยดู
อุ้ยเฮ้ย
ไม่โดนอุ้ยไม่
เฮ้ยนี่ step อะครับเขากด ice wall เองป่ะน่ะหรือว่าฝั่งตรงข้ามกดครับ
โอ้โหปลาแต่ไม่โดนได้ไงวะ
ฝั่งตรงข้ามครับฝั่งตรงข้ามกดครับเหมือนจะพยายามที่จะบังให้ระเบิดมันกลับไปที่เดิมนะ
ชิงจัด ใช่ใช่ใช่ฮะทำแบบเหมือนแบบ lucky shot เลยนะ
ใช่ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็เพื่อที่จะให้ปิดแล้ว ice wall เนี่ยไปบังระเบิดให้โดนตัวเองนะ
โอ้โห
ถูกต้องครับโหมันมิติมันสูงมากเลยนะเดี๋ยว
หัวใจเต้นตุบตับตุบตับ
คิดลึกจัด
นี้นะ ตัวของเกตไฮเป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นจริงๆครับในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยความสามารถการปะทะในระยะประชิดของเขาครับ
เรานั่งนิ่งเลยนะไม่เปิดจุดให้เขานะ
โอ้โหกอดคูด
โอ้โหแล้วออกมาเล่น
โดนลูกซองเฉียวหัวไปดิ
ล่อระเบิดให้เขาอีก
ยิงเหมื อนยิงนักพากย์เหมือนกันนะเมื่อกี้ทะลุมากระสุนนี่มัน splash เลยอะ
กระสุนลูกปลายครับแล้วธนาโจนาไปน็อกดาวน์คาราเมลด้วยกับปาระเบิดไป
โอ้ยคาราเมล
ไหวชิลครับ
ต่อได้นิดหน่อยครับกอดคูดต้องเสียโคโนแล้วสต็อปจะตามเข้ามาซ้ำตรงนี้ด้วยลูกซองน็อกได้ครับแต่กลายว่าทีมตัวเองนี่น็อกไป2และจำนวนคนเสียเปรียบสต็อปโดนธนาโมชิรูดอยู่แต่โมชิจังหวะเปลี่ยน magazine กระโดดเข้ามาได้แล้วยังตามมาเคลียร์โดยโจนะเหลือแค่เกตไฮคนเดียวดวลเดี่ยวกับตัวของดิวครับ
โอ้เขาได้สองอ่ะ สวย สวย 2-2 อุ้ย 2-1 สวยดิว 1-1 1-1
โอ้โหมาแล้วฮะเกตดิวเกตดิวแล้วเป็นดิ
โอ้ย
ทำได้
วฮะ
ไอ้ดิวให้หัว
จังหวะ snap แหละครับ
ผมไม่รู้ว่าเกตใช้ปืนอะไรฮะแต่ว่าตัวของระยะ UMP มันแบบมันลูดเข้าหัวเลยนะเมื่อกี้
สามเกมครับ
ลากมาตั้งแต่อกคอ
สาม
เหมือนจะเป็นลูกซอง
อืม
ตัวของเกนไฮนะครับในขณะที่ดิวเมื่อคู่จังหวะ snap แหละ
เชียร์ทั้งสองทีมครับตึงสุดสุด
คือได้เจอกันตรงๆอาจจะสู้เกนไฮยากแต่ถ้ามีผนังนี้นะ snap แบบนี้
โอ้ยฝนตกด้วยไฟจะดับ
ดิวเป็นคนที่
ไฟจะดับไฟจะดับนะครับฝนตกหนักด้วยตอนเนี้ย
จังหวะยิงเร็วอ่ะดีมาก
โอ้โหเป็นคนแบบ
สาธุไฟจะดับ
ปิดจังหวะสุดท้าย2รอบแล้วนะครับในการปิดเกมตั้งแต่ไปเจอโมชิเองแล้ว
ครับ
หมายถึงไฟบ้านพี่นะ
ก็เกมที่วัด one on one ด้วย
ถ้าดับนี่คือ stream จบเลย
เอาละฮะเริ่มไม่แน่นอนนะ
4-2นั่นแหละเพนั่นแหละฮะอาจจะเป็นโมเมนตัมของเกมที่ทำให้แบบ
ฝากน้องๆนะครับใครที่ยังไม่มีทีมเชียร์นะฝาก
ปิดเกมไม่ลงแล้วทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันแบบนี้ฮะยังพูดไม่ได้เต็มปากว่า
ตอนนี้นิกมาเปิดรับ FC อยู่นะครับผม
อุ้ยดิว
โอ้โหดิวเกือบตาย
ใครจะเข้ารอบครับ
เอาดิวไม่ลงครับดิวเหลือเลือดนิดหนึ่งฮะจังหวะนี้เหมือนจะโดนโมชิส่องไปนะ
โอ้
กลัว
ส่องเร็วด้วยครับคือตัดตั้งแต่ภาคพื้นดินเลย
ใช่ฮะ กลัวโดนเกมเร็วฮะคาราเมลเปิดสแกนเลยครับเช็ค position ว่าอยู่ตรงไหนอีวอตไม่เลือกที่จะขยับต่ออู้แล้วระเบิดตรงนี้เอาเรื่องเหมือนกันนะสำหรับตรงฟิลกอสได้ตัวของโจนาไปครึ่งหลอดครับ เฮ้ยโอ้โหใครต่อกันเจ็บๆหนักๆเลยแล้วสกายเลอร์เจาะแล้วส่งเองเลย
โอ้โหโดนสกายเลอร์
โมชิทำเองกินเองเหมือนกันนะคล้ายๆกับตัวของดิวนะที่สกายเลอร์เจาะมันจะเป็น skill พื้นฐานที่คนเล่น sniper เนี่ยต้องมีอยู่แล้วฮะสกายเลอร์แบบนี้ครับ
ต้องคอยนับ cooldown ด้วยนะครับว่าฝั่งนู้นใช้สกายเลอร์ไปหรือยังนะครับ
เนี่ยไวมากครับโหลดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว อาจจะแบบราวหน้าก็มีใช้กัน
เอาสวย 3-3
โอ้โหแล้วโจนะไปโดนคาราเมล
ต่อเลย
3-3
ชาบัตเตอร์ยัดตรงนี้มาครับส่วนโมชิเข้ามาทางด้านหลังได้เราเลิกเองด้วยครับโมชิ
3-3 โอ้โห
โอ้โหระเบิดลูกนี้สวยๆนะสำหรับตัวของเกตไฮทั้งยิงทั้งระเบิดเอาให้หมดส่วนโมชิขยับเข้ามาใกล้ๆขอวัดหน่อย
เมลเต็มหัวแต่ว่าโดนเหมือนกันนะแต่เขาไม่ตาย เอาโมชิกับดิวเอา สไนตึงๆคนละเม็ด
รู้ว่าตัวเองเนี่ยเลือดเยอะกว่าแล้วหูกระโดดยิงใส่ด้วยอีกมุมนึงน่าจะมาส่วนตัวของดิวไม่เลือกที่จะสวนแล้วดิวปาดมาโดนไปเลยครับโอ้โห
โอ้โหแต่ไม่ตายว่ะโมชิโดนไม่ตาย
no scope ก็ว่าได้ในจังหวะนี้แต่ว่าสต็อปไปสวนมาได้ทางด้านของเกตไฮมาเหลือ 2-3 เลือดโจน้ำไม่ค่อยเต็มเช่นเดียวกับตัวของคาราเมลเหมือนกัน
Double kill.
3-2ครับแล้วยังเหลือนาโมชิตัวแสบตอนนี้อยู่ด้วยครับ
โอ้โหระเบิดก็อดคูจัดให้อีกหนึ่งมาแล้วฮะเหมือนกันนะสองทีมนี้
โอ้โหเดี๋ยวท็อปคนเดียว
ใช่ครับ
นับได้แค่2ฮะต่อที่3ไม่ได้แล้วสุดท้ายคนนี้น่าจะโดนปิดงานแล้วตรงสต็อป
อ๋อ
Double kill.
3-2 ครับ
3-4
แต่ก็ได้ชาร์จเยอะอยู่นะด้วยความที่เจ้านาเลือกที่จะเล็งตัวด้วยครับไม่ได้ยัดหัวครับ โอ้โหนาฬิกาสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เหมือน
คล้ายๆของผมเลยคุณบอล
แต่เงินเหลืออยู่เงินเหลือ 20,000 กว่า
ใช่แต่ผมไม่ค่อยได้ใส่เ
ใช่หรอ
น่าจะซื้อของ
ห็นคุณใส่ก็เลยใส่
แต่อันนี้มันเพิ่งออกใหม่นี่
ได้ครบๆ
รุ่นนี้
น่าจะสักพักแล้ว
หรือว่านานแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยคนดูไม่เห็นนะ
<laughs> สนใจนาฬิกากันก่อน
ทำไมมัน ตึงขนาดนี้
อุ้ยสวยรุ่นนี้สวยพี่บอลไม่ต้องเปลี่ยนฐานนาฬิกาบ่อยด้วย นะครับก็คือ
น้องๆอยากรู้ว่าพี่ใช้อะไรกันเนี่ย
อยู่
อู้สต็อปโดนตัดเลือด
ไม่มีอันนี้พูดไม่ได้แต่ช่วงนี้ผมชอบนาฬิกาผมดูเยอะเลย
อู้ตัดเลือดดีมาก โมชิ
แต่ใส่แบบนี้ดีเพราะเราทำงานกับโต๊ะตลอด
ใช่
นะครับ ไอเรือนที่มันเป็นแบบ เขาเรียกไงสายนาฬิกาเป็นวัสดุแบบพวกเหล็กพวกอะไรผมก็มีแต่ว่าไม่ใส่นะ
สู้ครับพี่กิจไงเดี๋ยวผิดคน
อันนี้มันสะดวกไง
มันสะดวกโดนน้ำโดนอะไรได้นะครับขายของอีกแล้ว
ไม่รู้ไงแต่ว่าโทรศัพท์ของเราดีนะฝากกันไปด้วย
ถูกต้อง
Note 12 Series อ่ะ
ใช่ครับ Infinix Note 12 ทั้ง Pro แล้วก็ Pro 5G นะครับ
เลยวันนี้พลาดด้วยกันพอดี
โอเคสบายเลย
แต่ผมว่าเดี๋ยวคุณต้าก็
ไอดิวมันรู้นะเมื่อกี้เนี่ย
อาจจะ
มีคน
ตามหมอ
ตามมา
อ้อมอ่ะ
ตัวนั้นตามตลอดเลยตั้งแต่เป๋าตังค์แล้ว
ดิวมันดักอยู่
follow
<laughs> ไม่แน่อาจจะได้เข้าวงการนาฬิกาด้วยกันนะครับ
เอาไอดิวเกือบตาย
นี่ รอล็อกรออยู่ว่าโมชิ
เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าอายุตัวเองเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะ กับการเข้าวงการนาฬิกานะครับโอ้เพื่อนในกลุ่มนี้มีแต่แบบรุ่นเด๋อนั้นเลย
ใช่ แต่ทุนต้องสูงอยู่เหมือนกันนะ
อะไรนะฮะ
สวยสวยสวย
วงการใหญ่
โอ้ยหนักหนักกันนะ
แล้วก็คุด
แล้วตอนนี้กอดคูดก็โดนไปไหนครับเกือบจะล่วงแล้วครับกอดคูด
ดึงจังหวะกันมาเรื่อยๆฮะเริ่มมาฮะก็คูดเกมนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากกว่าเกมที่แล้วมากขึ้นนะที่ถึง 4
เอาสวย
กอดคูดไปน็อกครับ
น่าจะไปโดน
3-4
Blood.
ระเบิดตัวเองหรือยังไงหรือเปล่าวะส่วนดิวนี้ไปตัดกอดคูดมาได้ด้วยฮะ น่าจะไปโดนระเบิดตัวเองนะผมว่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กลายเป็นตอนนี้
ไม่คิด
ใจเย็น
วอลฟินิกอะ
ว่าน่าจะเป็นโซนครับ
น้อง
ใช่ครับไปออกแนว 9แบบ9ทีละราวอ่ะ
อุ้ย โอ้ยหั
โอ้โ
มันจะไม่ทันแล้ว
วไอ้ดิว
ห
ดูดิวครับช่องแค่นั้นในจังหวะที่โมชิล็อก scope อยู่ครับ
โอ้
แล้ววินนี้
เคลียร์ได้
Double kill.
เชื่อว่านิกมามา2แล้วก็หยุดให้อีโวตามมาต่อ
แต่อีโวจะตามได้ราวเดียวแหละตอนนี้นะครับในรูปแบบแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
ซัดใส่โจนาไปโจนารู้ตัวทันหรือเปล่าเกนไฮตอนนี้ไปโดนชาร์จบัตเตอร์จากคาราเมลเคลียร์มาแล้วแล้วโจนาพื้นที่เล่นไม่เหลือแล้วด้วยฮะ
โอ้ย
โหดิวกดดันดีจัดเลย
ยิงผิดขาไปโดนขาไดโนเสาร์ส่วนสต็อปตรงนี้ไปหยุดเพื่อนมาแล้วแล้วเหลือแค่โจนาคนเดียวเกตไฮที่ล้มลงไป
ครับ
โจนาจะไปช่วยไม่
อีกสองน้องอีก 2 ก้าวเท่านั้นเลย
รอดอย่างนี้มากาเดซี่ครับ victory ใน win นี้5-3เหลืออีก2เกมฮะ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อีก2เกมเท่านั้นนะถ้าชนะเกมหน้าสร้างความกดดันยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยฮะแต่ว่าโยฟินิก ดูแล้วว่ามีแววจะกลับมาไหมมีอยู่นะครับ
อีกสองอีกสองสู้สู้
ครับ
แต่จะตามมากี่ win ดีกว่า
กลายเป็นนิกมากาแล็กซี่นี่ขึ้นนำเป็นเกมแรกนะครับเพราะว่าตอนแรกเกม2ก็ตาม
ใช่ครับ
แล้วค่อยมาแซงแต่ว่ารอบนี้นิกมากาแล็กซี่ขึ้นนำยาวๆเลยครับ
โอ้ยใจมันเต้นตุบตับ
ด้วยผลจากการชนะ pistol round ด้วยครับก็เลยกลายว่าเบรกในเรื่องของยุทโธปกรณ์จากอีโวฟินิกได้นิดนึง
การโดน 7-0 ไป win แรกนี่กำลังใจหายไปเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ว่า
นับเพียกพนมมือกี่ครั้ง
ค่อยๆเล่นนะครับ
ครับ
มาทีละ win แล้วตอนนี้พวกเขา
พนมมือไม่ให้ไฟดับตอนนี้ฝนตกบ้านพี่ฝนตกหนักมากตอนนี้
อยู่ในเกมที่โมเมนตัมโอกาสเข้ารอบเนี่ยดูสูงกว่านะครับเพราะว่านำอยู่2 win
โจนากับเคนไฮครับแล้วก็กลับไปดึงเล่นช้าเหมือนเดิมนะคือตอนนี้จังหวะการเล่นในวอลฟินิกไม่แน่นอนเหมือนในเกมแรกครับ
ครับ
บางเกมก็เล่นเร็วบางเกมก็เล่นช้าพยายามจะปั่นป่วนฝั่งนิกมากาแล็กซี่แต่ว่านิกมากาแล็กซี่ก็รับมือได้ดีตลอดครับ
โมชิจะเปิดได้สวยหรือเปล่าวะ ไม่มีคนอ้อมมาฮะเกมนี้ไม่มี lurker ฮะอยู่ในโซนของตัวเองหมดเลย
โอ้ย หัวใจจะวาย
โอ้โหดูแถวเนี้ยคาดานแบบเล่นเป็นแบบไดอัพ3คนครับ
ครับ
ระเบิดเช็คไปโจ้นะเปิดสวยไหมยังไม่มาฮะอาจจะต้องขยับกันหน่อยแต่ว่าวิ่งไปก็โดนสแกนเลยฮะแล้ว UAV ด้านบนนะครับ ทุกจุดนะ
สองมาเรารู้ว่าเขาเล่นกระจายกระจายครับทางด้านโจนาต้องเคลียร์ก่อนครับ
ยิงทิ้งเลยฮะ ต้องดูคาราเมลฮะมีสแกนหรือเปล่า โอ้เนี่ยเพิ่งกดเลยฮะเพิ่งกดเลย
โอ้นิ่งเลย ใช่ครับ
กดสดๆเลยฮะ รู้เลยฮะว่าเล่นเป็น 2-2 นะฮะทางฝั่งของอีวอตฟินิกห้อยตัวของโมชิคนเดิมฮะคนยิงคนเดิมไว้อยู่หลังบ้าน
ไฟดับนะไฟ
เนี่ยเพลนี้คล้ายๆกับ win ในเกมที่แล้วเลยแล้วก็มาจบกันแบบในระยะแบบสั้นๆบวกกันไม่ถึงแบบ5วิ
ถ้าตรงนี้อีวอนไม่เห็นไอดิว
แต่ถ้าเกิดราวนี้อีโวฟินิกไม่ได้เนี่ยนิกมากาแล็กซี่มีโอกาส
ยิงฟรีเราต้องบีบให้เขาไปเล่นซ้ายอ่ะ
ไปถึง7เลย
ใช่ฮะมากๆด้วยครับ
ต้องเบรกครับยังไงสำหรับอีโวฟินิกถ้าเกิดอยากจะเข้ารอบชิงต้องเบรกราวนี้ให้ได้ครับ
เป็นผู้ตามกันบ้างครับ
แล้วมีระเบิดเสียไป 1ลูกครับตรงนี้ต้องนับเป็นลูกแล้วนะยุทโธปกรณ์นะ
เราเสียระเบิด 2ลูกแล้ว อย่างนี้ถ้าเรายื้อให้ถึงท้าย
ต้องดูสกิลว่าความพร้อมมีหรือเปล่าด้วยฮะอย่างเจ้าน้ามีโคโนและ
ช่วงได้ท้ายเราได้เปรียบนะเรามีระเบิดเยอะ
ดิวอ้อมมาตรงนี้ครับ
ดิวฉีกไปเล่นกว้างครับ
แต่เล่นต่อไม่ได้ครับยังไงต้องไอวอลขยับเข้ามามีโอกาสโดนสกายเลอร์เจาะแล้วสกายเลอร์เจาะจริงๆขยับเข้ามามี smoke เพื่อนส่งมาให้ปิดอยู่แล้วระเบิดสวนมาตรงนี้แล้วโจนาโดดตามมาอีกคนหนึ่งแล้วระเบิดสวยงามโดนฟิลกอตไปต้องเสียโคโนไปแล้วตรงนี้สวยกว่าฮะเป็นที่จังหวะตัวเองโดนโซนไปฮะน่าจะเป็นการปาระเบิดติดโคโนตัวเองแล้ว
อุ้ยโอ้โหโมชิโดนระเบิด โมชิดาวเหมือนกัน 3-3
knock down ลงไปแต่นิกมาเกล็กซี่ก็สวนมาอีกหนึ่งเหมือนกันคาราเมลตายไปฟิลกอต knock down ไปโมชิก็ถูกเก็บไปอีกหนึ่งเหมือนกันอีวอตฟินิกคนเยอะกว่าแล้วเดอะคูดควักปืนมาก็ทำได้เก็บมาแล้วตามมาตรงนี้เอาแล้วฮะจะตามได้เกิน1 win 1-2 win หรือเปล่าวะแล้ว
อุ้ยเหลือดิวคนเดียว สวย 2-1
win นี้มีโอกาสมากๆแล้วส่วนตัวของดิวโดนแบกของทีมแล้วเหลือแค่เกตไฮกับดิววัดกัน1-1เกตไฮโดดมาแต่ว่าโดนวงกินไปก่อนนะไม่ได้ออกเพราะมันช้านานเกินไปฮะ
เฮ้ยเฮ้ยดิวเอาหมดเหรอ ดิว โอ้ย
ใช่ครับกลายเป็นดิวโดนวงกินไปก่อนครับ
เหลือ 1-1 กับเก
กลายเป็นว่าในเกมนี้ตัวของดิวเนี่ย ฉีกออกไปเล่นทางด้านกว้างแต่ว่าฝั่งอีโวฟินิกก็ใจเย็นนะ
ตคมว่ะคมกว่าว่ะ ถ้ามันปล่อยนะมันได้แล้วเมื่อกี้เนี่ยแต่มันค้างนานไปหน่อยมันไม่ปล่อยอ่ะ
ใจแข็งไม่ยอมขยับก่อนครับทำให้พอวงบีบขึ้นมาเนี่ยดิวก็เสียจุดยืนของตัวเองไปครับ
5-5 หรือเปล่า
โอ้โหแล้วจังหวะขยับหลบออกมาโอเคยังรอดนะครับมาหลบหลังกล่องได้แต่ว่าในจังหวะนั้นก็เหมือนสัญญาณเปิดศึกเลยเพราะ
ถ้าได้แค่ 2 เกมน้อง2 เกมขอ match point ก่อน
ทั้งสองฝั่งนี้ปาระเบิดกันแบบหู
match point match point
ฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับแล้วสุดท้ายเป็นตัวของฟิลกอตที่ล่วงลงไปก่อนครับพอเสียคนไปก่อนนี่ตัวอีโวฟินิกไล่ชาร์จเลยครับ
ใช่ฮะโอ้ระเบิดผมว่าระเบิดมันเริ่มทำงานแล้วการ setting ของ EVOS Phoenix แต่ว่าเกมนี้วัดด้วยระยะเหมือนกันนะครับ snipe ค่อนข้างส่งผลกับแผนที่ตรงนี้มากๆ Factory ครับ
ยืนเหมือนส่องกระจกเลยครับ
ใช่ครับยืนเท่าๆกันโอ้โห
โตโมชิกับดิว
Lurker ไปแล้วคนหนึ่งฮะฉีกซ้ายสุดแล้วเดินไปเจอ2มีคนกำลังจะถูกเก็บและโดนยิงแล้วด้วยฮะทางฝั่งของอีวอฟินิกมีโอกาสถูกเก็บก่อนอู้แล้วระเบิดตรงนี้เกือบหยุดทางหน้าของสต็อปได้แล้วปาย้อยๆตรงนี้
เฮ้ย โดนนะเนี่ย
เกือบถ้าสต็อปขึ้นได้นี่เล่น
เดอะคูต้องหยุดตรงนี้ก่อนนะฮะตัว
ง่ายแล้ว
lurk ของทีมฮะแล้วเดอะคูกำลังจะตายโดนไปถึงครึ่งหลอดแล้วต้องวิ่งหนีอยู่เสียโคโนไปแล้วด้วยฮะใน win ที่แล้วฮะระเบิดถูกส่งไปจากนั้นของสต็อปถึงหรือเปล่าแล้วเจาะไปเรื่อยๆโจนาไปเก็บมาได้ก่อนนะแล้วกอดคูถูกเก็บมาจากนั้นของสต็อปเพราะวิ่งหนีไปไม่พ้นแล้วจริงๆฮะ
อุ้ยสวย
ใช่ครับ
trade กับตัวของฟิลกอตไปฮะเหลืออยู่3-3เลือดอาจต้องมา reset กันนิดนึงเพราะโมชิเนี่ยมีเลือดแค่ 20% เองครับ
ระเบิดมันมาย้อยๆแบบนี้กลางให้วอลบังยากครับแล้วก็สต็อปเนี่ยลูกแรกพลาดก็จริงนะแต่ว่าลูกสองที่ปาย้ำไปในแกปาเผื่อให้มันไกลกว่าลูกแรกนิดนึง
เอาคาราเมล
มันเลยเข้าในบริเวณ ice wall เต็มๆเลยแต่ว่าโมชิไปได้คาราเมลมาแล้วฟิลกอตก็หายไปด้วยครับกลายเป็นฝ่ายอีวอฟินิกได้เปรียบกว่าด้วยจำนวนคน3-2ครับ
นั่นแหละฮะถ้ามา2 win ได้ win 3ต้องมานะฮะผมว่าแฟนๆต้องการตรงนั้นนะเพราะเขามาได้แค่2จริงๆนะตั้งแต่ในเกมที่แล้วรวมถึงเกมนี้ครับ
ถ้าตีเป็น 5-5 คราวนี้ได้เนี่ยอีวอฟินิกมีโอกาสมากกว่าที่จะเป็น7นะครับ
เอาแล้วพลิกกันไปพลิกกันมา
เพราะถือว่าเบรกได้โอ้โห 2-3 ราวติด
ดิวโดนระเบิดไปเกือบตายฮะ โอ้รอดยากนะครับแล้วระเบิดลูกนี้ตามมาติดๆการปานับวิตรงนี้เกตไฮทำได้สวยฮะ
โอ้โหระเบิดว่ะ
ครับ
แล้วเหลือแค่โมชิวัดกัน1-1แล้วโมชิโดดยิงโอ้โหโดนลูกนี้ไปชาร์จบาเตอร์มาแต่ว่ามีคนมาปิดงานตรงนี้เกตไฮโจนะครับ
อุ้ยสวยท็อป โอ้ 5-5 โอ้ใครขึ้นก่อนได้เปรียบเอา
5-5 ครับ 5-5 แล้วเบรกได้3ราวติดแบบนี้วอฟินิก โอกาสเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ไปอยู่พวกเขาครับแต่ว่านิกมากาแล็กซี่ก็ยังไม่เป็นศูนย์นะ
โอ้ยใครจะเข้ารอบวะเนี่ย
ตึงมากครับ
ยังมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาได้แต่มันมากเลยคู่นี้ครับ
ใช่ฮะสกอร์เกมที่แล้วเท่าไหร่นะวัดกันถึงราว13นะ
ใช่ครับ
อันนี้มันใกล้เคียงมากนี่คือรอบที่ 11/13 นะครับ มีรอบ12แน่ๆแต่จะมีรอบ13หรือเปล่าแต่ต้องรอดูครับ
ก็คือวัดกันยันราวสุดท้ายครับในเกมเมื่อสักครู่คู่แรกเนี่ยตัว CGGG กับ Delta X Aiden เนี่ยอารมณ์เหมือนประมาณวิ่งใส่กันมากกว่านะ
ใจดู
ใช่ครับ
คู่นั้นเนี่ยแต่ว่าโหคู่นี้นี่แท็กติกจ๋าเลยครับ
จะไปทางไหนแล้วน้อง อีโวหรือ NGX วันเนี้ย
แต่ Delta X Aiden ฟอร์ม
จะไปทางไหน
ใช่ฮะ
ดีมากในทัวร์นาเมนต์นี้
รอบชิงฮะ
เหมือน
เดี๋ยวได้
ท็อปอย่าโดนแผลเก่านะท็อปเอ้ยแผล
เห็นร่างทรง JL เลยอะ
เก่า
Delta X Aiden
GL ก็แชมป์เก่า
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็หายไปแล้วเหมือนกันนะ
อุ้ยเกือบโดนหัว
ทีมชุดนี้อาจจะได้เห็นในรอบโปรลีกแล้วครับ
ถ้าโดนหัวนี่คือเรียบร้อยเลยนะ
ว่าใครย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างครับ
ครับตอนนี้เหมือนจะย้ายตัวกันแบบเต็มที่แล้วเหมือนจะลงตัวแล้วนะครับ
โอ้ยเจ๊ก
ใช่ผมว่าพร้อมแล้วล่ะเพราะว่าในหลายๆทีมน่าจะส่งรายชื่อไปแล้วและคาราเมลถูกเปิดก่อนด้วยตัวของโจนากำลังใจเริ่มมาระเบิดเริ่มทำงานแล้วถูกตัดไปก่อนอีกหนึ่งด้วยแล้วโจนาเอาไป2เก็บทั้ง้สต็อปแล้วก็คาราเมลไป
โดนระเบิด โอ ยเขาขึ้น match point ก่อนอย่างนี้
win นี้มีโอกาสขึ้นค่อนข้างสูงอย่าโดนดิวเปิดก็พอแล้วโจนายืนเถียงมาเล่นกับทางด้านของตัวของดิวแล้วไม่ได้ชุบด้วย
First blood.
2-4 2-4
ฮะตัวคาราเมลก็ตามมาอีกหนึ่ง
อะไรเกิดขึ้นได้น้อง
double kill ของโจนาไปฮะแล้วมีชายบาเตอร์รอกอดคูดอุ้ยน่าสะบัดไปทีนึงเกือบตายเหลือแค่10เท่านั้นจาก200
Double kill.
แต่จะเล่นต่อครับ
แล้วแต่ว่าระเบิดของโจนายังส่งมาอีกเรื่อยๆนะฮะตามมาตรงนี้แล้วดิวเหมือนจะไปไม่ได้ไม่พ้นเท่าไหร่ด้วยฮะฟิลก็ตามลงไปแล้วเหลือดิวคนสุดท้ายแล้วรู้ตำแหน่งอยู่แล้วน่าจะต้องมอบให้กับตัวเกตไฮที่วิ่งขึ้นมาขอเอาคืนหน่อย
คนเดียวเหลือเดียว
ชาร์จหล่อตรงนี้เจอตัวของสองควงสั้นๆ
หลังเข้าโอ
Triple
แต่ว่า win นี้
้
kill.
clean นะไม่เสียใครไปเลยฮะ6-5นิกมากาแล็กซี่
โอ้ย
โดนนำบ้างแล้วอะ
กลายเป็น perfect win เฉยเลยครับ
เอาแล้วครับ
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต้องพูดว่า EVOS Phoenix พลิกมานะ
6-6 เลยไหมล่ะ
จากตอนแรกชนะมา 7-0แล้วนิมากาแล็กซี่เอาชนะได้ในเกมที่ 2นะครับพอมาในเกมที่3ในนิมากาแล็กซี่ออกนำก่อนแต่อีโวฟินิกกำลังจะพลิกครับ
หก หกหก หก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 
สมศักดิ์ศรีฮะกับรอบ4ทีมตรงนี้เพราะว่าลืมเกมแรกมันไปเลยฮะส่วน2เกมหลังนี่คือของจริงที่ทั้งคู่เนี่ย
นิกมาสู้สู้
เอาแผนการงัดกันมาเล่นแล้วทำได้ดีทั้งคู่เลยฮะ
10% โอกาสมันก็คือโอกาส
ใช่ครับ ขออีกแค่ win เดียวให้อีโวฟินิกจะไปชิงครับ นิมากาแล็กซี่ต้อง2 win ครับคือต้อง break win นี้แบบไม่มีเงื่อนไขละ
ใช่ฮะน่าอย่าไปโดนเปิดก่อนเพราะว่าเขามีบ้านที่ได้เปรียบนะครับดูดิครับ
โอ้เขายิงรอเลยว่ะ เขายิงรอเลยว่ะโอ้โห เหลี่ยมดีจัด
ครับ
อยู่ในวงอยู่แล้วอะอาจจะเล่นรอเวลาได้ครับ
โฮชิ
มีโอกาสโดนเลิกได้อยู่นะครับเพราะว่าบ้านมันค่อนข้างเยอะอาจจะวิ่งมาขอบๆได้
น่าจะรอเล่นช้าไปเลยครับคือรอมาวัดกันที่บริเวณทุ่งกว้างตรงกลางไปเลย
ใช่อะสโมกมีทั้ง2ทีมด้วยโอ้โหไบร์ทวินนี้ option เยอะทั้งคู่วะเอ้ย
โอ้ย
ถามจริงดิผมเห็นแต่เสา
ชุบได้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 
แล้วเปิดดีลได้ด้วยครับ
นั่นเนี่ยเคาะมาแบบปังปังปังคือเสียงแบบ3นัดพอ
โอ้โห
ก็อาจจะกดแล้วโอ้โหพอดิวน็อกปุ๊บทำให้เพื่อนเสียเวลาต้องไปชุบสุดท้ายเนี่ยโดนชิดบ้านด้วยการจ่าย
ใช่
smoke ถึง2ลูกวิ่งเข้ามาตรงนี้อีโวโอ้โหกลางโคโนไม่ทันแล้วโจนาวิ่งไปเสียเวลาหรือเปล่า
เอ้าสวย
ชุบได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะตัวของเกตไฮตัวสำคัญด้วยแล้วหยอดระเบิดลูกนี้
ระเบิดระเบิด
โดนหรือเปล่าโอ้โหชื่อยังไม่ขึ้นนะ
ติดโคโนครับ
น่าจะใช่ฮะน่าจะติดโคโนนะปาชิ่งตรงนี้หาเหลี่ยมอยู่สำหรับตัวของดิวแต่พอเป็น snipe ในมุมนี้เนี่ยมันจับใครไม่ได้เพราะ
เท่าที่ไหว
มันเห็นอยู่แค่ใต้บ้านนะ
แล้วเจอเกตไฮคู่ปรับคนเดิม
เกตไฮ ชุบได้แล้วนะแต่ยาหมดยาหมดครับแล้วล็อกตรงนี้โอ้โหกอดคูนี่คือตัวล่อ
นึ กว่านารุโตะกับซาสึเกะ
skill ของจริงล่าไอวอลแตกขึ้นมามีโอกาสโดนนะแล้วมุมนั้นไปต่อไม่ได้นะเราวิ่งขึ้นชั้น2ไปเลย
ยากครับกอดคูด
ที่บ้าน
วิ่งขึ้นชั้น2ไปเลยแล้วเฮ้ยเห็นนะเนี่ยนี่ไงดิวโดนไปดิยิงกอดคูดไปฮะ
อุ้ย อู้สวย
คือล็อกขาไว้อยู่แล้วครับแล้วก็กอคูดมันไม่มีมุมที่จะหนีไปไหนแล้วคือออกจากบ้านก็ไม่ได้ครับดิวก็เลยล็อก scope ขาไปเลยแล้วก็เก็บมาได้หนึ่งโชคยังดีนี่มากเลยที่ตรงที่ดิวอ่ะโดนยิงแต่ว่าไม่ถึงตายก็คือยังมีเพื่อนมาชุบได้ไม่งั้นถ้าในจังหวะแรกเนี่ยที่เขาสามารถน็อกดาวน์ดิวแล้วตัดได้เนี่ยโอกาสนี้ไปอยู่กับอีโวฟินิกนี่แทบจะ
ใช่ครับ
70-80% เลยนะ
ล้มในบ้านตัวเองฮะดึงกลับมาได้อยู่แล้วแกตไฮปั๊มเกาะเรียบร้อยขยับเข้ามาเรื่อยๆ timing ตรงนี้ไม่อยู่นะฮะสต็
โอ้โหนั่งจ้องหน้ากันเลย
6-6 ไป 6-6 ไปจริงๆมันจะได้สนุก
อปก็ไม่รู้ 6-6 อ่ะดีฮะ มันเล้าใจมันเล้าใจแล้วตรงนี้ได้ยินเสียงมาใกล้ๆครับฟิวตัดมา1โจนาตัดมา1เหมือนกันนะแล้วเหลือตอนนี้อีโวตเหลือแค่ 2แต่ว่าอีโวตเหลือแค่1แล้วถ้าวัดกันเดี๋ยวเกตไฮเอาให้อยู่แล้วสุดท้ายไม่ไหว
สวย เหลือคนเดียว หกหก หกหกโอ้ย
วัดกัน 6-6 2 รอบติดๆมี13เกมถึง
มัน
โอ้
2รอบครับ
คือผมไม่ได้เข้าข้างใครนะผมไม่ได้แบบเชียร์ใครด้วยแต่มันเว้ยทุกคน
หกหกสองเกม
อยากดูอีกเกมหนึ่ง
ผมก็เลยแบบ ไป 6-6 เลยดีกว่า
เกมสุดท้าย
โหวินนี้
คือไม่ได้รักใครชอบใครเป็นพิเศษถ้าผมจะรักใครชอบใครเป็นพิเศษก็มีแค่ท่านผู้ชมนี่แหละครับ
เกมสุดท้าย
นี
โอ้ยมัน่ตึงเกิน
จัดไปเลยฮะ
รักกันท่านผู้ชมครับผม
อย่าลืมไป pre-order กันนะครับท่านผู้ชม
ถูกต้องครับ Infinix Note 12 Pro
<laughs>
มันตึงเกิน
รักลูกค้าด้วยไม่ใช่อะไร
อยากให้ลูกค้าใช้ของดีไง
ครับผม
อยากให้เพื่อนๆใช้ของดีแบบอ้อนเลยสิ้นโอ้ยพรุ่งนี้ต้นเดือนพอดีเลย
โอ้ช่วงนี้นาฬิกาออกเยอะด้วยนะก็อุดหนุนกันนิดนึง
ใครแชมป์ก็ได้ ก็โอเคแล้ว
นะครับ
จริงนะ
อยากได้เหลือเกินแฟนก็ยั้งตลอด
ดูสนุกมากกว่านี้ ต้องขอบคุณ
อยาก
นะฮะ
แฟนคลับทาง EVO แล้วก็ NGX ด้วยนะ
แย่ตลอด
แย่ตลอด
ครับหรือว่า
ต้องมีนะ
งอน
แฟนคลับทีมอื่นนะวันนี้มันมากมันมาก
ใจเย็นเธอใจเย็นเธอ มันก็เดินผ่านก็อยากได้
อีโวเข้าเราเข้าก็ดีใจ
ของต้องมี
ครับผมช่วงนี้เลยไม่ค่อยจะไปเดินห้างเลย
ด้วยนะครับ สู้แบบสุดฝีมือแล้ววันนี้
กลัว นะครับ
ช็อปออนไลน์เอาเดี๋ยวนี้สะดวก
ใช่ถูกต้อง Infinix ก็ pre-order ได้นะ pre-order ได้ออนไลน์ได้นะ
นั่นแหละ ลดราคาอีก
ปิดจอได้ไหมเนี่ยเกมท้ายเนี่ย
ส่วนลดอีก 200ให้เฉพาะแฟน Free Fire เท่านั้นนะครับ
ปิดจอได้ไหม
ผมว่าต้องตามเพื่อนๆมาดูอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับแล้วก็แชร์เป็นสาธารณะพร้อมติดแฮชแท็กนะจ๊ะทุกคน
ขนลุกมากครับพี่ทำอีก โอ้ยขอบคุณมากครับ
นะจ๊ะ
ท้องเสียขอบคุณมากครับ100 ดาวครับจากสมิงขอบคุณมากครับ
แฮชแท็ก Infinix นะครับแฮชแท็ก Note 12 Series แล้วก็แฮชแท็ก Arena Master จากนั้นเข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์ว่า Note 12 Series ยืนหนึ่งทุกสนามรบนะครับผม
ใช่ฮะเพื่อนๆก็จะได้มายืนหนึ่งกับ
โอ้ย
Infinix Mobile ตรงนี้เนี่ยแหละฮะ
ปวดขี้เลย
ใช่ครับแล้วก็
Infinix Note 12 Series ครับ
ขนลุกจนปวดขี้เลยตอนนี้
มีรางวัลพิเศษด้วยนะที่ Infinix จะให้นะครับก็สามารถไปกดติดตามเพจ
ใช่
Infinix Mobile เพื่อลุ้นรายชื่อผู้โชคดีได้เลย
มายืนหนึ่งด้วยกันนะครับ
และนี่ครับราวที่นิ่งที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้ใครชนะเนี่ยไปชิงเงิน 120,000 แล้วอย่างน้อยขั้นต่ำมันได้
ขนลุกมากครับท้องเสีย
60,000 แน่ๆทั้งที่2แต่ว่าถ้าจบที่ตรงนี้มันได้ 40,000 ไงเงินมันหายไป 20,000
โอ้โห
โอ้โหนาฬิกา1เรือนเลยนะ
หนึ่งเรือนเลยหนึ่งเรือนเลย
ทำไมแพงจังเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้ยอันนี้ยังถือว่าโอเคนะ
ถือว่าโอเคนะ
โอเคแต่เจอราคา
โอ้โห
<laughs> ราคารถอ่ะ
ไอ้พวกตัวไม่ผลิตแล้วเนี่ย
เออหนักๆเลย
สวยเหลือเกินนะฮะ
ใช่ฮะคาราเมลสแกนไปแล้วแต่ว่าหลังๆโดนเปิด
เฮ้ย
โจนะโดนฮะดิวยิง
แล้วดิวเปิดโจนะ
เฮ้ย
ได้ครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
แล้วตัดได้ก่อนแบบนี้เอาแล้วฮะแล้วแกต่อย ice wall ไปด้วยฮะกลัวมือไม่เจ็บแล้วเจาะมาตรงนี้หนึ่งทีน่าจะ
ระเบิดระเบิดน้องระเบิด
ขึ้นยางหรือเปล่าไม่ขึ้นยางฮะ
คือกลายเป็นว่าทางด้านนิมากาเล็กซี่ดิวเนี่ยเลือกที่จะเล่นในภาคพื้นดินตลอดเลยนะ
ใช่ครับไม่ค่อยขึ้นที่สูงเหมือน sniper คนอื่นนะ
คือขึ้นที่สูงแค่ในเกมแรก
วันนี้ไม่ให้ขึ้นครับวันนี้
ที่แพ้วอลฟินิกไป 7-0 เนี่ยแกเลือก
ขึ้นปุ๊บโดนทันที
อ้าว
ขึ้นที่สูงแต่ว่าเกม2เกม3นี่ไม่เอา
โมชิโดนไหมเนี่ย
แล้วปาระเบิดใส่โมชิโมชิยังรอดครับไม่โดนทางด้านกอดคูดโดนหนักเหมือนกันแล้วกำลังจะล็อกขาหรือเปล่าครับ
โอ้
อุ้ย
ตัวของดิวและเกนไฮไปสวนมาได้ฟิลก็อต
ยฟิว 3-3
3-3 ดีอย่างเงี้ยถ้าชุบไม่ทันอ่ะ
น่าจะชุบไม่ได้พอซ้ำด้วยตัวของระเบิดไปแล้วตัวของเกตและระเบิดลูกนี้เกตไฮโดนไปครึ่งหลอดนะ
โอ้ย
ดิวเก่งมาก
สกายเลอร์เจาะไหมสกายเลอร์โมชิไม่มีต้องกลาง ice wall ชั้นที่2ไปก่อนนะอาจจะเจาะเองยิงเองได้ส่วนก๊อตคูตรงนี้โดนวงบีบเข้ามาเห็นคาราเมลแล้วคาราเมลสวนมาก๊อตคูโดนไป90 101เหลือ2ตรงนี้เรียบร้อยเลยฮะถูกเก็บไปจากเลือด200เนี่ยลดมาทีเรื่อยๆแล้วตัดมาตรงนี้เหลือ2-3นิกมากาตีสตอมชาร์จรอแล้วเหลือคนเดียวตอนนั้นเกตไฮชุดหนึ่งเหลืองตรงนี้น่าจะรอดยากเหมือนกันนะเพราะเจอลุมอยู่2แล้วกลายเป็นนิกมากาที่เข้ารอบชิงชนะเลิศไปด้วยการเล่นรอบ13-2รอบ 7-6ฮะ
เฮ้ย 3-2 โอ้ย เกิด โอ้
ทำได้ไงอ่ะ ทำได้ไงแต่ว่าจังหวะนั้นที่กอดคูดไปเสียคือรีบเล่นไปนิดนึงเสียได้ตรงนั้นคือจำนวนคนมันเท่า
โอ้ย
3-3 แล้วแต่ว่ากอดคูดรีบชาร์จไปนิดนึง้
โอ ยเข้าได้ไงวะเนี่ย
ก็เลยกลายว่าโดนตัดแล้วสต็อปคมมากใน play สุดท้ายครับ
ความมั่นใจมาเลยนะครับเพราะว่าการที่จะชนะ
เนี่ย
โอ้ทำได้อ่ะ
โอ้ยขนลุกเลย
ในเพย์แบบ